อุทยานแห่งชาติภูผายล ดินแดนแห่งศิลปะหิน และเอกลักษณ์ทางศิลปะวัฒนธรรมของคนโบราณ และเป็นแหล่งอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพระโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ ณ พื้นที่แห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยหวด ตำบลเต่างอย กิ่งอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2527 ได้พระราชทานพระราชดำริตอนหนึ่งว่า ควรอนุรักษ์สภาพธรรมชาติและป่าไม้บริเวณใกล้กับหัวงานเขื่อนกักเก็บน้ำของโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยหวด ตลอดจนบริเวณข้างเคียงของอ่างเก็บน้ำ พร้อมกับควรปรับปรุงเสริมแต่งบริเวณให้มีความสวยงามและเหมาะสม เพื่อพัฒนาให้เป็นอุทยานแห่งชาติ หรือส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติได้รับสนองพระราชดำริ และได้จัดตั้งอุทยานแห่งชาติห้วยหวดเมื่อปี 2531 ต่อมาเมื่อปี 2544 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นอุทยานแห่งชาติภูผายล เพื่อให้สอดคล้องกับจุดเด่นคือภูผายล ซึ่งปรากฏภาพแกะสลักลายเส้นอายุกว่า 3,000 ปี นักโบราณคดีได้ระบุว่า จุดนี้เคยเป็นถิ่นที่อยู่ของกลุ่มชนก่อนประวัติศาสตร์ อุทยานแห่งชาติภูผายลมีสภาพทั่วไปเป็นที่ราบสูง สลับกับเทือกเขาหินทรายของเทือกเขาภูพาน เป็นป่าต้นน้ำลำธาร มีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติและทิวทัศน์สวยงาม เช่น น้ำตก หน้าผา เนินหิน อ่างเก็บน้ำ ปัจจุบัน อุทยานแห่งชาติภูผายลได้พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกด้านต่างๆ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน ทำให้ดินแดนที่เป็นชุมชนก่อนประวัติศาสตร์แห่งนี้ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของภาคอีสาน สมดังพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกล ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อมอบให้เป็นมรดกแผ่นดินแก่คนไทยทุกคนสืบไป